สวัสดีครับ ผมวงศกรจิตบุญยโชติ Visual Effects Supervisor จาก Fatcat Studio ครับ ครับสำหรับโปรเจกต์ Taklee Genesis เนี่ยความท้าทายอย่างแรกเลยคือปริมาณนะครับ ปริมาณจำนวนช็อตที่มี ซี จี ไอ และ Visual Effect เนี่ยมีถึง เก้าร้อย กว่าช็อตนะครับ นั่นหมายถึงเราจำเป็นจะต้องวางแผนและบริหารจัดการหนักขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับปริมาณกับภาพยนตร์ปกติเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราทำงานปริมาณช็อตมากขึ้นถึง สองถึงสาม เท่านะครับผม อย่างที่สองเนี่ยคือในเรื่องของคุณภาพ ทางผู้กำกับและทีมผู้สร้างเนี่ยต้องการสร้างมาตรฐานนะครับ ทางด้านของงานสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี จี ไอ หรือ Visual Effect เนี่ยให้ไปไกลมากกว่าที่พวกเราเคยทำกันมานะครับผม อย่างสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของความหลากหลายนะครับ ความหลากหลายในภาพยนตร์เรื่องนี้ในแต่ละช่วงเขาจะมี setting นะครับ มีลักษณะเฉพาะของตัวเองนะครับ สิ่งนี้นำมาซึ่งงานที่มากขึ้นนะครับของทางทีม ซี จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Asset นะครับ ในเรื่องของ Environment นะครับ ในเรื่องของฉากต่างๆเนี่ยรวมถึง Effect มันมีลักษณะและรูปแบบเฉพาะในแต่ละช่วงนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ สำหรับซีนที่ยากที่สุดเนี่ยจริงๆก็มีอยู่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกก็ขอเป็นซีน Pyroraptor นะครับ ช่วง sequence ของ Pyroraptor เนี่ยนี่คือหนึ่งใน character ที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับ มีการ react กับการแสดงของนักแสดงจริงๆนะครับ แล้วก็อยู่ใน part ของการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ช่วงหนึ่งเลย มันทำให้การโฟกัสของคนเนี่ยจะจับจ้องอยู่ที่ตัว Pyroraptor เนี่ยตลอดเวลานะครับในช่วงนั้น ในส่วนของดีไซน์ของลาวันนะครับ หลังจากที่เราได้ดีไซน์จากทางพี่มาเดี่ยวมานะครับ ทีมงานได้นำมาพัฒนาต่อนะครับ โดยที่ข้อมูลที่เราได้มาเบื้องต้นเนี่ยลาวันมีการติดเชื้อนะครับ จากการเดินทางข้ามเวลา ทางทีมงานได้ตีโจทย์ออกมาว่า เราจะทำให้พื้นผิวมีลักษณะเหมือนการติดเชื้อ โดยการที่พื้นผิวมีตุ่มนะครับปุปะตามข้อต่อต่างๆนะครับ และพวกตุ่มแผลพวกนี้นะครับ มันจะงอกออกมาเป็นคริสตัลนะครับ ในส่วนของคริสตัลนะครับ เราใช้เวลาพอสมควรในการพัฒนา look นะครับ ให้มีลักษณะการคลิกแสงนะครับ รวมถึงมีเนื้อข้างในเนี่ย เหมือนกับคริสตัลจริงๆนะครับ รวมถึงในเรื่องของแอนิเมชันนะครับ เมื่อมีคริสตัลจำนวนมากนะครับ ปักอยู่บนผิวหนังนะครับ มันจะมีการเคลื่อนไหวหรือการ deform ยังไง ทางทีมงานก็มีการพัฒนานะครับ และแก้ไขปัญหาต่างๆ จนกระทั่งเออเราสามารถทำให้ คริสตัลเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่บนพื้นผิวที่ดูน่าเชื่อได้นะครับ มาถึงลาวันอีกร่างหนึ่งนะครับ นั่นคือลาวันไคจู ทางทีม ซี จี เนี่ยได้ต่อยอดมาจากร่างแรกนะครับ โดยที่มีการเพิ่มเรื่องของเอ่อรายละเอียดนะครับของผิวหนัง เราพยายามจะเพิ่ม detail นะครับเอ่อให้มีรายละเอียดของลักษณะเหมือนกับภูเขาหรือก้อนหินอยู่บนพื้นผิวของลาวันไคจู สำหรับซีน Pyroraptor นะครับ พี่มะเดี่ยวได้อธิบายนะครับ แล้วก็รวมถึงให้ภาพ reference ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขนนะครับ จากนกจากไก่ชนนะครับผมที่เราอ้างอิงมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการส่งสิ่งนี้นะครับ ไปยังแผนก Creature นะครับ
ในการออกแบบขนของไพโรแรปเตอร์นะครับ พวกเราก็ได้ค้นคว้าจากสารคดีครับ ดูจากสัตว์ปีก เช่นไก่ นก นกกระจอกเทศ และนำมาดีจนเป็นขนไพโรแรปเตอร์ครับ เราได้ใส่รายละเอียดของระบบกล้ามเนื้อนะครับ จำลองการเคลื่อนไหวทั้งกระดูก กล้ามเนื้อ ผิวหนัง การเด้งของไขมัน เพื่อให้รู้สึกว่าไพโรแรปเตอร์ดูมีชีวิตอยู่จริงครับ
ในส่วนของแอนิเมชัน Pyroraptor นะครับ ได้มีการ reference มาจากหนังและสารคดีหลาย ๆ เรื่องผสมกันนะครับ แล้วก็ศึกษาจากการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มาประยุกต์กับการเดินของนกกระจอกเทศ ท่าทางการโจมตีของไก่ชน แล้วก็การกัดของสุนัขเคนายครับ
ในส่วนของการเติม spark นะคะ ก็ได้รับบีฟมาจากทางผู้กำกับค่ะว่าอยากให้มีการเติม Element Spark มาเพิ่ม เน้นเล่าความไม่เสถียรในการ warp ของตัว Pyroraptor ทีมก็เลยได้มีการดีไซน์ให้มีการไล่ step การเกิด spark ค่ะ ตาม Shape Action ของ Pyroraptor สีของ spark ก็อิงตามสีของ barrier อาณาเขตค่ะ ที่เกิดจาก warp ball เพื่อที่จะเล่าไปในทิศทางเดียวกันของหนังค่ะ
มาถึงซีนทีเร็กสู้กับแย้นะครับ เราตัดสินใจที่จะทำช่วงซีนนี้เนี่ยให้เป็นในลักษณะของ long take นะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยเราจะเริ่มจาก storyboard นะครับ หลังจากที่เราได้ storyboard คร่าวๆแล้วนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในแต่ละช็อต ก็เริ่มในส่วนของการ blocking ครับ
ด้วยความที่ซีนนี้ถูกดีไซน์เป็น long take ยาวประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ การ blocking จึงสำคัญมาก โจทย์คือจะเคลื่อนกล้องยังไงให้สอดคล้องกับแอนิเมชันเพื่อให้ซีนดูอลังการและน่าสนใจนะครับ
ฉากในซีนนี้ก็อ้างอิงจากห้าแยกเมืองอุดรนะครับ เราจึงได้เติมสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเข้าไปอยู่ในฉากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายถนนนะฮะหรือว่ารถโดยสารต่างๆของเมือง อีกส่วนที่สำคัญก็คือ crowd นะครับ หรือว่าช็อตที่มีฝูงสัตว์ประหลาดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องสร้าง asset จำนวนมากนะครับ ที่ทำให้ฝูงเหล่านี้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ รวมไปถึง motion เช่นกันนะครับ เราจะทำให้มีลักษณะความต่างของการเดินในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เมื่อนำมารวมกันเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายแล้วก็สมจริงครับผมในฐานะคนทำ ซี จี ก็รู้สึกดีนะครับ ที่วงการภาพยนตร์ไทย พยายามที่จะทำอะไรที่หลุดจากกรอบเดิมๆนะครับ พอมีโปรเจกต์แบบนี้จึงเป็นโอกาสให้ทีมงานหลายภาคส่วน ได้แสดงฝีมือตัวเอง และพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าที่ผ่านมา การมีภาพยนตร์แนวที่หลากหลาย ผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญในการพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทยครับ หวังว่าภาพยนตร์เรื่อง Taklee Genesis อาจจะจุดประกายให้กับผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับผู้เขียนบท ให้รู้ว่าภาพยนตร์ไทยไม่ได้มีกรอบอีกต่อไปแล้ว ท่านสามารถจินตนาการได้เท่าที่ท่านอยากจะให้เป็น